สวัสดีครับ โรคพยาธิหนอนหัวใจในน้องหมาและน้องแมวติดต่อผ่านทางการกัดของยุง ในประเทศไทยเนี่ยที่มีประชากรของยุงอยู่จำนวนมาก ยังไงเนี่ยเราป้องกันไม่ให้น้องหมาน้องแมวไม่โดนยุงกัดไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือทำการหยดยาฆ่าพยาธิตัวอ่อนที่ติดมาจากยุง หรือให้เป็นยากินก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์มีทั้งยากิน ยาหยดนะครับ เจ้าของสามารถซื้อได้ตามคลินิกหรือเพทช็อปขนาดใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะหยดหรือจะให้น้องหมากินเนี่ยเช็คดีๆด้วยนะครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ มี อย.รับรองเหมาะสมสำหรับจะใช้กับน้องหมาน้องแมว ไม่ได้เป็นยาเถื่อนนะครับ เพราะว่ายาเถื่อนสำหรับการหยดหรือให้กินฆ่าพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยอันตรายมากๆ มีหลายตัวเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นถ้าจะซื้อยาหยดหรือยากินเนี่ยเพื่อป้องกันพยาธิหนอนหัวใจ แนะนำให้กินหรือหยดทุกเดือน และซื้อจากคลินิกหรือเพทช็อปที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากหมอเอก ป้องกันพยาธิหนอนหัวใจให้น้องหมาน้องแมวที่คุณรักกันนะครับ สวัสดีครับ